We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Face in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด Brutal วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆมาสร้าง สวนผักนะครับของพี่นะฮะเอ้ยวันนี้พี่จะมาสร้างสวนผักอันใหม่เนาะก็เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะครับพี่ยังไม่มีเวลาต่อเติมให้มันเป็นบ้านที่ดีมากมายจนเกินไปนะฮะก็เดี๋ยวพี่นะครับจะมาทำให้มันเป็นแบบแปลงผัก แบบสวยๆแบบสวยแบบเอาแบบสวยๆเลยอ่ะเออให้น้องๆดูนะ ไม่รู้นะครับว่า จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับก็สิ่งแรกที่พี่จะใช้ก็คือ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ คริสตัลนะครับต้องใช้จำนวนมากนะครับเพราะว่าแปลงผักนั้นจำเป็นมากๆเลยนะครับที่จะต้องใช้เป็นตู้กระจกนะฮะ ก็เดี๋ยวพี่ขอเปิด engram ของพวก กระจกก่อนนะครับ สิ่งแรกเลยเนาะยังไม่มาไปน้องลุย ก็เดี๋ยวพี่จะต่อจากไม้แผ่นเดิมออกมานะครับนี่ แบบนี้เลย นี่ กดต่ำนี่เราต้องกดต่ำนะ คือเหตุผลที่กดต่ำไม่ให้ปลายเขาโผล่เนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ เฮ้ยอันนี้เฮ้ยตกใจกันนู่นต่อไม่ได้ โอเคกดต่ำไว้แล้วนะครับ เฮ้ย อันฟ้ามามองอะไร <laughs> เอ้ยเอ้ย โอเค กดตาม แม่ใจเย็นนะ อย่ารีบ อย่ารีบ นี่ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว แล้วก็เริ่มหนักครับ <laughs> หนักไม้ โอเคครับ น้องๆ ไป ลุยต่อ ฝั่งนี้ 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 ก็เหมือนเดิม ปัง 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 โอเค แล้วก็ อ้าวโหนึกว่าจะเดินไม่ขึ้นไม่ได้แล้ว อือหือ โอเคนะฮะ หวังว่าเราจะวางได้นะครับ รอบนี้ อ่า โอเค สวยเลย น้องวางได้ อือหือ อือหือ drop ไปก่อน น้อง หนักจัด ไม้ สามร้อยกว่าอันนะครับ เอาละ นี่ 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 เอ้า ขาด โห ขาดอีก อ่า อุ้ย เยอะอยู่นะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาดอีกหกอันนะครับ สำหรับ อ่า กระจกเนาะ หกอัน โอ้โห เดินแทบไม่ออก หกอัน หกอัน แหม่ เหมือนจะครบแต่ก็ไม่ครบนะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็คราฟใหม่ได้ แป๊บเดียว บ้านเราอยู่ใกล้นะ ตุ้ม <laughs> ลงแรงจริงเลย เออ แต่ตัวพี่หนักครับติด โอเค เอี้ย แหม ได้กิฟฟินมาบอกเลยว่า การใช้ชีวิตนี่ง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็คราฟตัวนี้มาหกอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ตามนี้เลยนะครับน้องๆ เออ พี่ต้องคราฟไอ้นี่ด้วย ก๊อกน้ำ เดี๋ยว คือพี่ต้องทำก๊อกน้ำทองเหลืองด้วยเนาะ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำ อ่า พี่เปิดไว้แล้วนี่นะ นี่นะครับ วาล์วน้ำนี่ต้องมี ท่อต้องมีอย่างน้อย สาม สี่ อัน ต่อตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ตึ๊ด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  ทำเพื่อน้องทำเพื่อไว้ <laughs> แล้วก็ถังน้ำ เอ่อ พี่ยังไม่ได้คราฟถังหรอ อ้าว พี่ไม่ได้เปิด engram ถังหรอครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย ถังน้ำ ถังน้ำ นี่ไง ไม่ได้เปิดจริงด้วย ปะโถ ถังน้ำเราจะเปิดไปเลย ถังเดียวก็พอนะครับ เอาละ เอาตัวนี้ไป ส่วนก๊อกน้ำเอาไว้ทีหลัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้มีอีกปะ เออพี่รู้สึกว่า พี่ต้องคราฟแปลงผัก อ่าแปลงผักแปลงผัก บูปิ้นแปลงผักพี่ไม่มีเหรอ นี่ไงมีสิเราก็นึกว่าไม่มีโอเคเดี๋ยวเราใส่ไปเลยนะครับ ก็จะใช้เป็นแปลงเล็กเนาะ น่าจะขาดไม้แน่เลย ใช่ห้าร้อย เดี๋ยวเปลี่ยนเอาเจ้าหมีมาน้อง เจ้าหมีเจ้าหมีเจ้าหมี โอเค เจ้าหมีเจ้าหมี เจ้าหมีมีไม้เยอะเอาเจ้าหมีไป นี่ นี่ อี พี นี้ แล้ว อี พี เอาเฮ้ยตกใจนึกว่าหายเดี๋ยว อี พี หน้านี่ทำบ้านเราเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ห้าแล้วนะครับ ขาดอะไรวะ อ๋อขาดไฟเบอร์ว่ะน้อง ไฟเบอร์ว่ะ นี่ไงมีอยู่ห้าพัน จัดไป เมื่อกี้เราครับมาห้าแล้วนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดอ่า ยี่สิบอันก่อน <laughs> แปลงผักยี่สิบอันเกินไปไหมโอเคไม่เป็นไรนะเราทำเผื่อไว้ขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมาไงน้อง เผื่อมันพอเนาะ อืมขาดเหลืออะไรเราจะได้แบบไม่ต้องแบบกังวลนะเอามาเผื่อๆไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ โอ้ย ขึ้นไปข้างบน ชึบ โอเคมันต้องอย่างนั้นสิ แล้วก็ใส่หลังคาไปเลย นี่นี่มาต่อให้กันให้เสร็จนะครับ นี่ นี่ ตุ้มโอเคเดินไปลุง โหต้องรีบหน่อยแล้วเฮ้ยเป็นไงน้องนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสำหรับอ่า ห้องกระจกของเรานะครับนี่ ห้องพืชพันธุ์ของเรา โอเคอีกหกบานนี่โคตรชอบเลย เอาละเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแปลงผักของพี่เนาะ ก็จะออกมาเป็นรูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับเออห้องใหญ่โต <laughs> ก็ใส่แค่นี้แหละเออเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับใส่มากเกินไป ก็เดี๋ยวด้านข้างก็จะเป็นพวกพืชพันธุ์ผลไม้นะฮะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นอ่าพวก อะไรดีอ่ะ เมล็ดพืชทั่วไปแบบหกชนิดนะฮะเออ โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว เราไปทำประตูมาใส่ดีกว่านะครับน้องๆเอาละครับตอนนี้ก็ลงสีอีกนิดหน่อยก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับอ่า โรง <laughs> อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โรง โรงผัก <laughs> โรงสวนผักบ้านผักหรือโรงสวนผักของพี่นะก็เหลือแค่ลงสีนะครับก็เสร็จแล้วเนาะ อ่าท่อลงท่อน้ำนะครับสรุปคือพี่ขี้เกียจใช้แท้งแล้วครับพี่ก็เลยต่อนี่เลยน้องต่อท่อลงไปในน้ำนะแล้วก็ต่อขึ้นข้างบนเอานะง่ายเออขี้เกียจแล้วคือปกติน้ำมันก็ไม่รั่วนะแต่พี่ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมมันรั่วนะก็ช่างมันนะพี่ก็ไม่ได้แคร์นะในเมื่อมันรั่วปิด <laughs> ปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเออพี่ก็ไปสนนะนี่เดี๋ยวเราก็จะเต้ทำสีแล้วทำสีพื้นก่อนนะครับทำสีให้เสร็จเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะอืมรำคาญเสียงทีเล็กเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มันมีเสียงดังเนาะก็เดี๋ยวพี่จะพ่นสีไม้นะครับโดยการใช้สี อ่าสีเหมือนเดิมนะสีส้มเนาะ นี่นะจอกส้มๆหน่อยนะครับนี่มันก็จะสว่างหน่อยนะครับนี่จะประมาณนี้เนาะ โอเคเป็นไม้สีส้ม ตรงนี้เอาสีนี้ สีนี้โอเค จะทางเข้า ปึ๊บ ปึ๊บ เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือกองนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเจ้า ทีเร็กซ์ นะครับเป็นกะโหลกแล้วก็มีอ่าคบเพลิงที่เป็นอ่า Angel Gel นะเออใช้อ่า เลือดของเจ้าปลา Angel Gel นะครับมาทำเนาะนี่เอามาเป็นเชื้อเพลิงนะครับทำให้ไฟมันเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับส่วนด้านในมาสำรวจกันเลยด้านในก็จะมีนะครับนี่เบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ขาวดำเหลืองม่วง คือทุกสีอะของเบอร์รี่นะครับก็จะมาอยู่ในนี้เลยแล้วก็ไฟของพี่ก็ซ่อนไว้ในถังเบียร์อันนี้นะครับก็นี่นะครับคือเบอร์รี่เนาะเออเดี๋ยวเก็บให้ดูก่อนเก็บให้ดูก่อน <laughs> อันนี้ยังไม่มีลูก โอเคชึบ ชึบ เอาอันนี้บั๊กเหรอวะเนี่ย น่าจะบั๊กไปแล้วอันนั้นโอเคครับนี่นะฮะแล้วก็ใส่ไปเลย ชึบอย่างนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อืม เราจะใส่ไปในนี้นะครับให้มันเป็นเบียร์เนาะในอนาคตนะครับ โอเคแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลย เป็นไงล่ะแล้วก็นี่คือดอกไม้แลนะครับนี่เป็นไง ปลูกเองตามธรรมชาตินะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ก็คือเหมือนกันนะครับก็จะมีแครอทอะไรต่ออะไรก็นี่เลยนะตามที่น้องๆเห็นเลยนี่เป็นไง <laughs> สวยไหมอือเรียบง่ายแต่สวยอยู่นะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นดอกไม้แลนะสองต้นนี้นะครับอืมส่วนฝั่งนู้นยังไม่ได้ปลูกนะ <laughs> เพราะเมล็ดหมดนะครับก็ต้องรอให้เมล็ดตรงนี้ขึ้นก่อนเนาะโอเคครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสวนดอกไม้ของพี่เนาะสวนดอกไม้อีกอีสวนสวนผักของพี่เนาะก็ประมาณนี้นะครับอือติดฟงติดไฟเรียบร้อยนะครับสวยไม่สวยก็น้องๆลองดูเอาเนาะ โอเคครับ อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เป็นไง สวยไหม <laughs> โอเคครับน้องๆแล้วมาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไป เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปโชว์ข้างบน นี่ โอ้ย ขึ้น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  โอ้โห ทีเล็กพี่มันข้างนะ นี่ ขึ้นมายืนบนหลังคาโชว์หน่อย นี่ บรรยากาศมุมบนนะ <laughs> สวยปะล่ะมีตู้เย็นด้วยนะครับ เอาไว้เก็บผล ผลไม้รากไม้ของเราเนาะ นี่ พี่โคตรชอบเลย <laughs> ไม่ต้องเยอะนะครับ ปลูกไม่เยอะนะ อาศัยแบบเออ ความสวยงาม <laughs> โอเคครับ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ